บ้านฟ้าไทยงาม อำเภอเวียงแก่น และทรงติดตามการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาของเด็กและเยาวชน ศูนย์การเรียนแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2557 เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาตามความต้องการของราษฎร 4 หมู่บ้าน เนื่องจากแต่เดิมเด็กๆต้องไปโรงเรียนที่โรงเรียนบรรพตวิทยา ซึ่งอยู่ห่างถึง 14 กิโลเมตร ในปีการศึกษา 2558 เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ 5 มีนักเรียน 79 คน ทั้งหมดเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง จำนวนนี้มีเด็กที่ยังไม่ได้รับสัญชาติ 2 คน และอยู่ในระหว่างการดำเนินการของกรมการปกครอง 5 คน ด้านการเรียนการสอนจึงประสบปัญหาการสื่อสาร การใช้ภาษา ซึ่งจัดสอนตามโครงการอ่านออกเขียนได้ เน้นการสะกดคำที่ถูกต้อง ด้านสุขอนามัยพบภาวะคอพอก เนื่องจากผู้ปกครองยังมีความเชื่อและค่านิยมทางวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่า โดยทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนบริโภคพืชผักและโปรตีนจากผลผลิตของโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ที่ปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล เลี้ยงไก่และปลา แต่ยังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากเป็นพื้นที่สูงเชิงไหล่เขา กรมชลประทานร่วมกับสำนักงานกปร. ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ ปรับปรุงฝายบ้านฟ้าไทยงามจำนวน 2 แห่ง พร้อมท่อส่งน้ำและถังเก็บน้ำ เพื่อช่วยเหลือด้านการเกษตรและเพื่อการอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียน รวมทั้งภายในหมู่บ้าน นอกจากนี้กรมป่าไม้ยังเข้าไปส่งเสริมให้ราษฎรร่วมกันอนุรักษ์ป่าต้นน้ำด้วย จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา 47 นาที เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ 4 บ้านหัวแม่คำ อำเภอแม่ฟ้าหลวง ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาพรมแดนระหว่างไทยกับสหภาพเมียนมา เดิมตั้งอยู่ที่บ้านปางหนุน อำเภอแม่จัน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างอาคารเรียนเมื่อปี 2507 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเปิดอาคารเรียนและพระราชทานชื่อโรงเรียน ต่อมาราษฎรบ้านปางหนุนประสบภัยแล้งได้ย้ายที่อยู่ จึงขอพระราชทานรื้อถอนอาคารเรียนมายังที่ตั้งแห่งนี้ตั้งแต่ปี 2514 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 163 คน เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอและอาข่า นักเรียนมีผลการเรียนที่ต้องปรับปรุงในทุกกลุ่มสาระวิชา เนื่องจากครูส่วนใหญ่มีวุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี จึงวางแนวทางแก้ไขด้วยการจัดทำคู่มือและแผนการเรียนรู้ในกลุ่มภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ให้ครูสอนเสริมแก่นักเรียน และให้นักเรียนเข้าโครงการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งมีจำนวน 54 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการฝึกอาชีพนักเรียนจากเปลือกข้าวโพด ฝุ่นโลก เศษผ้า ซึ่งเป็นวัสดุหาได้ในท้องถิ่น ประดิษฐ์เป็นดอกบัวตอง